เป็นข่าวสารจาก Great Wall นะครับ เคยได้ยินไหมว่า Tank 300
GWM Tank 300
Tank 300 ตอนนี้เขาเปิดเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาพูดว่ารับประกันล้านกิโล
อืม
จำได้ไหม
เขาขึ้นแบบว่าเป็นเหมือนไอ้นี่เขาเลยนะสโลแกนเลยนะ
ใช่ใช่ก็ไอ้คำว่าล้านโลของเขาอ่ะโดนแซวเยอะนะล้านโลหรือ8ปีอย่างใดอย่างใดถึงก่อนคำถามทั่วไปมันจะถึงล้านโลเหรอวิ่งอ่ะทำได้เหรอและ
ถ้าเอาไปทำแท็กซี่อาจจะได้
พี่ว่า8ปีล้านโลมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
เขาคุมด้วยเวลามาไง8ปีเขาก็พูดเคลมแหละว่าถ้าเป็นแบบกระบะดีเซลเจ้าอื่นอะเคลมกัน5ปี150,000โลแสนโลเลยเนาะ
อือฮึ
ของเขาก็เคลมเยอะแล้วล้านโล8ปีแต่ที่เขาพูดกันอ่ะรับประกัน8ปีล้านโลนะมีส่วนประกอบครอบคลุม5ชิ้นส่วนหลักเท่านั้นไม่ได้หมายความว่า
ไม่ได้รับประกันทั้งเครื่องล่ะ
ยก ใช่วันนี้เขาแจ้งมาเลยว่ามีอะไรบ้างก็คือ1ฝาครอบฝาสูบเครื่องยนต์และชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์2ฝาสูบเครื่องยนต์และชิ้นส่วนภายใน3เสื้อสูบเครื่องยนต์และก็ชิ้นส่วนภายในเฉพาะส่วนบนเนี่ยนะในเสื้อสูบด้านบนเสื้อสูบล่าง4คือเสื้อสูบด้านล่างและก็ชิ้นส่วนภายใน
พูดให้เข้าใจง่ายๆ short block
อ่างน้ำมันและก็ชิ้นส่วนภายใน
มันก็คือ short block อย่างเดียวก็คือตั้งแต่ฝาสูบไล่ลงมาถึงอ่างน้ำมัน
ใช่ไหม
ไม่รวมไอดีไอเสียระบบควบข้างต่างๆ
นะอันนี้คือในต่างหากที่เป็นล้านโลพี่ว่าไอ้ถ้าคิดกัน5ชิ้นนี้ญี่ปุ่นก็คุยได้นะ
คุยได้
ใช่ไหม short block 5มันไม่ค่อยมีค่อยเสื่อมหรอกถ้าไม่ได้ไปแปลงอะไรอ่ะ
ถ้าโอ้โหถ้าไม่ได้ไป over spec มันเยอะแบบไปคว้านเสื้อขยายเสื้อนู่นนี่นั่นหรืออะไรขนาดนั้นผมว่ามันไม่พังหรอก ถ้าถามผมนะโอกาสพังมันยาก
ก็พวกนี้ต่อให้เราแบบเอาไปจูน ECU กล่องมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องอ่ะ
อืม
ทั้งตัวฝาสูบข้างในเสื้อสูบคือเวอร์ชันฮาร์ดแวร์พวกนี้ใส่จูนอะไรก็มันไม่มีผลที่เวลาเราใส่ปรับที่กล่องไปอ่ะมันจะไปหนักที่หัวฉีด
อือฮึ
มันจะไปหนักที่ตัวคายไอเสีย
จ่ายน้ำมันจ่ายอากาศ
จ่ายน้ำมัน EGR ที่ปล่อยไอเสียวนกลับมา DPF ที่มันดูดกลับอะไรพวกนี้ที่มันทำวงจรให้ดีเซลมันขับครบรอบแล้วก็ล้างเขม่าไอเสียกลับมาให้มันผสม mix กลับมาที่แบบทำงานได้ดีอ่ะแต่ถ้าถามว่าฮาร์ดแวร์พวกนี้ถามพี่โอ้แสนลาพอพี่เห็นเขาชี้แจงมาล้านโล8ปีกับ5ชิ้นนี้ก็แบบแล้วแต่พยักหน้า โอเคโอเคโอเค
โอกาสพังมันยากแหละพอเป็นท่อนตรงอะผมว่า
อย่าใช่ไหมพี่ว่าถ้าพูดอย่างนี้รถญี่ปุ่นก็ทำได้แต่วันนี้เขาก็คุยให้ฟังนะว่าเครื่องดีเซลตัวนี้ที่ว่าดีอ่ะมาดูกันว่า มันดียังไงเขาก็พูดว่าตัวนี้มันเป็นกำลัง184แรงม้าแล้วก็แรงบิด480นิวตันเมตรแบบ flat torque คือเริ่มที่ 1,500 ถึง 2,500 เนี่ยมันเป็นเส้นขวางนะคือแบบได้แรงเต็มที่เนาะเกียร์ส่ง9 speed โดยเกียร์9 speed อ่ะอัตราทดขว้างถึง 8.843 ไอ้ที่ 8.843 คิดสภาพเอาละกันว่าเกียร์1อ่ะมันมีแรงแค่ไหนทด8
เขาบอกว่าเกียร์หนึ่งอืดนะช่วงออกตัวอาจจะต้องรอนิดนึงแต่พอออกตัวไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโอเค
เฮ้ยมันอืดไม่รู้เนี่ยแต่อันนี้วันนี้วันที่พี่ไปดู present อ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยด้วยอัตราทดกว้างที่ 8.8 เนี่ยนะเกียร์1ไม่ต้องเติมคันเร่งสามารถขึ้นทางชันระดับ 5 องศาขึ้นไปได้ คือแบบด้วยความแรงอ่ะ
อืม
แล้วเขาเทียบแรงบิดออกมาโอ้โหสูงมากระดับเท่าไหร่ 5,000 กว่านิวตันเมตรเลยนะ
ก็ torque 400
อืม
400เกือบ 500
แล้วทดไปอีก8ก็คูณกันอ่ะ
อืม
480คูณ8นั่นน่ะนี่คือวิธีการทดของเขาเนี่ยเออเออเผื่อจะใช่แฮะ 80
ก็ 5 8 40ตีวงกลม
ใช่เขาพูดเลยประมาณนั้น แล้วก็แต่ด้วยการทดอย่างเงี้ยช่วงแรกอ่ะมันจะทำ speed ไม่ได้ แต่แรงมันเยอะ
อืม ใช่
ความจะชิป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 ไปถึงนะ มันก็ถึงจะไหล แต่แรงมันเยอะจริง หมายความว่าพอแรงมันเยอะขนาดเนี้ย เอาไปลุยเข้าเกียร์
ขึ้นเขาเข้าป่าสบาย
ใช่ walking ขึ้นได้สบายเลย แล้วก็มีถึง 9 เกียร์ โดยที่เขาพูดว่าใน 9 เกียร์เนี้ยสามารถเปลี่ยนภายในความเร็วช่วง0ถึง90แต่ว่ามันทีจัดเลยไหม
อืม เกียร์ชิด
ใช่ไหมชิดมากถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงเกียร์ 9 แล้วอ่ะแปลว่าประหยัดน้ำมัน แต่ไม่รู้ว่าระหว่างที่มันชิด1ถึง9มันจะแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสักแค่ไหนจะถึงเกียร์ 9 แล้วโอ้โหไหลไหลแน่
ผมว่ามันชิดด้วยความที่รถมันเป็นรถ torque ด้วยแหละ
ๆเหรอ
พอมันเป็น flat torque ไงมันไม่ต้องรอรอบอ่ะ
อ๋อ เออเนาะถ้ามัน 8
เกียร์เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
เผลอๆ8มาลดลงมาสักทดสัก1ต่อเกียร์ได้เลยนะ9เกียร์ก็เหลือ 1พอดีอ่ะตอนอยู่เกียร์สุดท้าย
อืม
ถ้าเกียร์สุดท้ายถ้าเป็น over เขาเรียกว่าไง overdrive มันต้องต่ำกว่า1แล้วมันต้อง0กว่า เพื่อแบบให้มันเป็นแบบวิ่งยาวประหยัดน้ำมันอ่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของเครื่องยนต์ที่แบบทำให้มันนิ่งมันเงียบอย่างที่พี่บี้บอก
อืม
NVH Noise Vibration Hardness 3 อย่างเนี้ยก็มีการปรับท่อไอเสียเพลาลูกเบี้ยวปั๊มน้ำมันเครื่อง ท่อน้ำมันแรงดัน สายพาน timing balance shaft ก็วัดผลออกมาที่ไปวัดที่เครื่องเลย เสียงเครื่องยนต์ต่ำกว่า 68 เดซิเบลในช่วง idle speed ก็คือแบบ walking speed อะช่วงแบบติดโดยที่ไม่เหยียบก็มันทำให้นิ่งเงียบ
อืม
ซึ่งผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างที่พี่บอกว่าเครื่องดีเซลตัวเนี้ยเฮ้ยเทียบชั้นกับรถยุโรปได้เลยนะ แล้วก็ความนิ่งความเงียบมันทำให้ได้เนี่ยเขาวัดเป็นเดซิเบลมาให้ฟังเออ68ใช่จริง ยิ่งและที่ดูอยู่บนห้องข้างเครื่องด้านหน้าที่เขาแพ็คไว้อย่างดีอะเรานั่งอยู่ข้างหน้านั่งท้ายรถนั่งรอบเอ้านี่เครื่องสตาร์ทแล้วเหรอ
<laughs>
จริงๆ เบาจริง แล้วก็ไป test อื่นๆอ่ะ พยายามเคลมแหละว่าเครื่องตัวนี้ test หนักมากถึง 650 ชั่วโมง ถึงวิ่งไป 6 ล้านกว่ากิโลเมตร แต่ก็นะ พอเจอ over ประกัน overclaim ที่ล้านกิโลไปแบบพี่ก็เอ๊ะแต่แรกแล้ว แล้ววันนี้พอมานั่งดูการชี้แจงว่า อ๋อห้าอย่างนี้ไม่ต้องหรอกก็ทำเป็นแบบเหมือนรถญี่ปุ่นก็ได้ พูดว่าแสนโล80,000อะไรก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็วิ่งไม่ค่อยถึง
ก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
เออแล้วความทนทานหลังจากการใช้งานอ่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์จริง ๆ
อืม
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเคลมเยอะเหมือนโตโยต้าหลังๆเขาไม่ต้องมานั่งเคลมเยอะหรอก
แล้วอันนี้ต้องพูดว่าช่วงนี้ของเล่นเยอะแล้วแทง300ไปดูมาเริ่มมีพวกคันเร่งไฟฟ้า
เหรอ
กล่องเพิ่มแรงม้าเริ่มมาแล้วเป็นของแบรนด์นะไม่ใช่แบบว่าของแบบทำกันเองโมเองนะ
จริงมะของมีกล่องเพิ่มแรงม้าด้วยเหรอแต่ว่าเป็นไปได้
ใช่
อันนี้พูดให้ฟังเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลทุกรุ่นมักจะมีฮาร์ดแวร์เหนือกว่าซอฟต์แวร์
ใช่
เพราะเขาต้องกดซอฟต์แวร์เอาซอฟต์แวร์ไปกดฮาร์ดแวร์เพื่อให้ผ่าน emission เพื่อให้ผ่านไอเสีย เพื่อให้ผ่านทุกอย่างของหลักการรักโลกพวกเนี้ยเออ
คันเร่งไฟฟ้าจะอยู่10,000กว่าบาท
อืมอืม
กล่องเพิ่มแรงม้าอยู่30,000กว่าบาท
ได้กี่ม้ารู้ไหม
10 20ตัวเลยมั้ง
อืม
เสียบอย่างเดียวไม่ต้องจูนเลยเป็น plug and play
อ๋อ
แต่ประกันขาดเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนก็ตกลงกับร้านที่ขายให้เรียบร้อยก่อนว่ารับประกันหรือเปล่า service ให้หรือเปล่าถ้ามีปัญหา
อ๋อ ไอ้แปลว่ากล่องนี้ไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของ Official อ่ะ
อ๋อโอเคโอถ้าจะทำเอากล่องมาเสียบที่จูนเลยไม่รู้ว่าสงสัยจะเหมือนของมิตซูแน่เลยที่เขาล็อกดิจิตอลแน่เลยมีสิทธิ์ถึงไม่ยังไม่เคยเห็นใครจะจูนกล่องดีเซลของแทงสักทีใครจูนแล้วบอกหน่อยว่าสามารถจูนได้ไหมทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นหรือเปล่ารวมถึงกับให้ม้าให้ประหยัดน้ำมันได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าใครจูนได้นะบอกหน่อยนะครับอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันยังไม่เห็นเหมือนกันโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องของแทง300กับการรับประกัน1ล้านกิโล
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ โอเค